โอ้โห เปิดเรื่องราวสุดสยองที่ร้านค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตในสหรัฐ ได้พบได้เจอจากลูกค้าแบบไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นได้เลย มันเป็นเรื่องราวสุดสยองของพนักงานในสหรัฐ เปิดภาพลูกค้าไร้มารยาท ถ่มน้ำลายรดกระจกห้องสุขา เอาบราเก่าสับบราใหม่ และขโมยของอื่นๆอีก อันนี้เป็นเรื่องราวของพนักงานที่ต่างละอาใจ ต่อพฤติกรรมสุดไร้มารยาทของบรรดาลูกค้ามีหลากหลาย ตั้งแต่ถ่มน้ำลายใส่กระจกห้องน้ำ ปัสสาวะใส่ภาชนะเครื่องครัวบนชั้นวาง และขโมยบราในร้าน สับเปลี่ยนกับบราเก่าของตัวเองเพื่อตบตา สื่อเผยว่าสิ่งต่างๆที่ลูกค้าทำไว้ ก็มีกล้องวงจรปิดติด แล้วก็บันทึก จะมาให้ดูว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย เพราะพนักงานประจำร้านค้าในสหรัฐต่างเปิดหลักฐานแสดงถึงสิ่งที่พวกเขาแล้วก็เธอประสบแต่ละวัน ตั้งแต่เจอลูกค้าตั้งใจแกะผักสลัดที่ไม่สวยทิ้งลงพื้น เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการกลับบ้านไป จนถึงขั้นปัสสาวะลงในภาชนะเครื่องครัวบนชั้นวางขาย ถึงขั้นเจอคงได้กรี๊ดกันเลยทีเดียว โอ้โห เห็นแล้วบอกได้เลยว่าหนักกว่าบ้านเรามาก ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ